เจ้าไม่เท่าไปแหม
เศร้าแล้ว
<laughs> สุตาเอาถึงแล้ว
เอาดีๆ
เอาเศร้าแล้ว
เจ้าไม่ชอบไปผมไปเที่ยวกัน
ครบแล้วไม่กินยาครบ
โคบแห้งโคบแห้ง
เนี่ยมานั่งนั่งเนี่ย
ก็ได้ข่าวว่าโทรศัพท์เสียแม่
เอ้ยคันบ่แม่นเฮาก็บ่ได้ขึ้นเฮาโพดนำว่าซั่น
เห็นไปลูก
นั่งนี่แหม
สั้นแล้วมันเป็นนะฮะ
กาไก่เหนียงยัน
ก็ซับเสีย
เพื่อเนี่ยแจ้งเป็นอย่างนี้
เอาแป้งขึ้นไปเวทีมือแรงเลยสิล้ำยังวะ
จำความลำเดี๋ยวบ่ล่ะ
มึงระวังตัวไว้นางเอกตัว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะปองปายทั้งหลาย เพื่อนคอยสิออกก่อนคอยจะอ่อนๆลูกชายคอยมาออกก่อน
เอาลูกชายทางไหนอีก
ใช่ใช่
น้องชัดนั่นดิน้องชัดเจ้านั่นตกรอบตะกี้ดิ
เอาน้องชาติโอ้เอาออกกลุ่มเปิดน้ำก็ได้ตัว
เออเห็นบ้าวเหรอ
เอาไปเป็นลูกชายตาหึงแม่
ไปเป็นลูกชายตะหึงอีหยังอีกลูกอีหยังอี
นั่น นั่น
ก
เอา
ซ่าๆสิไม่รู้หลายเลย
ลูกแบบใดนี่
ลูกหลายบักยองจนจมแล้วนี่
ยังไงแม่ยังไง
บักยองจนจม
แม่คือแมว แม่คือว่าเข้าใจเจ้าลูกเจ้าลูกแบบใดเอา
บักยองมาทักษิณนับญาติจังได
อืม
เฮ้ยพี่น้องซื้อบัตรเขาอีกเด้อดันซอยกัน
มีคนบอกว่าเป็น FC แม่แตนว่าซั่น
อืมโอ้ขอบคุณค่ะ
แม่แต่เป็นสาวคือสิผู้งามแท้ว่าซั่นนะ
ห่วย ก็ว่า <laughs> ก็ว่ามันผู้หนึงอยู่แล้วแต่กี่กระดาษแต่ว่าเนี่ยอ้วนอืดปืดเลยสิจักว่าเป็นได
อ้วนอย่างนี้สิแม่ยังหันไปทางพุ่น
บ่ แม่ก็อ้วนคือกันบ่ได้เว้าพาดพิงผู้ใดดอก
ข้าเขาก็เมืองหลายแท้
เออ YouTube ดินี่ของแม่
ดี
ช่องแม่แตนไปติดตามให้เราไป
ดี
แม่แตน Official แม่
บ่ คือพ่อแม่บ่รู้เลย
บัวว่าเลยวัดเบิ่งช่องยูทูบเสีย ป้า ตัวขนาดช่องเมียได้นี่นั่นทำนี่ เฮ็ดช่องเมียสวยไม่เพียง
แม่ยายสวย Official เต
เออ
อ่า
ไปตะวัดสมือน่ะคือมึงส่ง
เราเออพูดว่าเราไปวัดอีกเดี๋ยวนี้พระก็บ่อยู่วัด
ลูกสะใภ้ลูกไผ่ซีมาแล้วว่าซั่นว่า
มาแล้วค่ะพี่น้องครับมื้อนี้
ลูกไผ่ซี
อันโอ้ยจะฝากขอไปเจียวของเขาเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะมาไล่ทำไม
ครับ